สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้ว วันนี้มารีวิวการกิน คือการกินแตงโม นี่แบบเพิ่งออกจากถังน้ำแข็งมานะ เย้ เจอเรา ตัวยืดเลยอะ นี่ ฉ่ำมากๆ ขอบอกว่าฉ่ำมาก กินด้วยกันแล้ว มา มา มากินนะ มากินด้วยกันค่ะ นี่ กินเลย กิน แล้วตอนนี้เราก็กินผลไม้กับกับนี่คือแตงโมนะ กินผลไม้แล้วก็ข้าวค่ะ กะเพราไข่ดาว นี่นะ แล้วถ้าเสร็จแล้วก็จะกินนม โอเค แล้วกินนม โอเคค่ะ ก็นี่คือการกินตอนเย็นวันนี้ ก่อนตอนกลับบ้านมานะ ที่เราลงคลิปกลับบ้านนะคะ นี่ นี่คืออาหารเย็นแล้วนี่ก็เข้าร้านอยู่เลย โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน ถ้าอยากให้รีวิวแล้วก็อะไรก็เมนนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ แชร์คลิปเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ